คนจะคิดว่ามันเป็นหนังเฉพาะกลุ่มหรือเปล่า เป็นหนังแนวแบบซีเรียสหรือเปล่า เรื่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอภาพรวมพอมันมีการพูดถึงปากต่อปากหลังดูเสร็จ มันกลายเป็นว่าอยู่ๆมันก็เป็นกระแสที่บูมขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นแบบแบบใครไม่ดูก็คือแบบตกเทรนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากระแสแฮชแท็กวิมานหนามทั้งทุกเอ่อทุกแพลตฟอร์มในโซเชียลก็คือแบบได้รับการตอบรับที่ดีมาก
อย่างนั้นตอนกังวลเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวคนดูไม่
กาย
get
ไม่
ใช
ในการสื่อสา
get
่ใช่คือจริงๆ
ร
อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เราตีแผ่หลายอย่างไม่ใช่เรื่องของเพศเอ่อเพศสภาพอย่างเดียว เรื่องของความเท่าเทียมในสังคม รวมถึงอย่างที่พอเริ่มมีคนในแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยเขาออกมาแบบดีใจ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่รายได้น้อยที่สุดของประเทศอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิดกระแสกระเพื่อมขึ้นเลยอย่างเช่นสวนก็คือมีคนไป
สวนทุทุเรียนที่ตราด
ใช่รวมถึงแบบอีกหนึ่งอย่างที่เราเห็นความเท่าเทียมกันในสังคมอย่างแม่ฮ่องสอนก็ไม่มีโรงภาพยนตร์อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ตีตีแผ่ได้หลายอย่างเหมือนกัน
อืมหลังจากที่ฟ้าไปคุกคีมาแล้วหลายคน
เออ
feedback กลับมายังไงบ้าง
โอ
คน้ทั่วไปที่ว่าพี่เขาไม่คอหนังอ่ะ
หนูดีใจมากเพราะหลาย ๆ คนเหมือนเขาเปิดใจให้กับเรามากขึ้น เหมือนกับคนที่เคยเหมือนแบบอคติกับเราก็มีนะ เหมือนเขามารีวิวว่าเฮ้ยพอเขาเห็นถึงความสามารถความตั้งใจของเราก็รู้สึกแบบชื่นชอบผลงานด้านการแสดง เปิดใจให้เรามากขึ้นรวมถึงหลาย ๆ คนที่เป็นคอหนังภาพยนตร์อะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้คะแนนค่อนข้างเยอะแล้วก็พูดถึงการแสดงของเราค่อนข้างเยอะด้วยอะไรเงี้ย
แสดงว่าที่เมื่อกี้ฟ้าบอกอคติก็คือเพราะเจฟกับอิงฟ้าเล่นใช่ไหมตรงนี้
อืม ก็มีก็มีเหมือนเป็น feedback แต่ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากค่ะ แต่แค่เราแบบพอเห็นบ้างอะไรเงี้ยที่มันแบบว่ายังไม่ได้เห็นภาพรวมของภาพยนตร์ แต่ว่าพอมันออกมาเป็นรูปธรรมแล้วอะไรเงี้ยหลาย ๆ คนได้ดูก็เป็นคำชมซะส่วนมากเลยค่ะ ที่ได้ได้ดู
ตอนนี้
หายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยเพราะเรื่องนี้หนูก็เหนื่อยมากพูดตรงๆว่าทุกคนเหนื่อยกันมากๆ ด้วยความที่สถานที่ location อากาศ บทบาทที่เราได้เล่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอ feedback มันดีเกินคาดก็ยิ่งทำให้หนูแบบเอ้ย อยากให้มีวิมานวิมานหนามสองต่อเลยอ่ะ
เออ่
ใช
อิงฟ้ารู้สึกไงหลายคนบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นหนังเรื่องแรกของเราเพราะเราเล่นได้รู้สึกแบบว่า
เออ เราเล่นได้สุดจริง
เป็นธรรมชาติทุกอย่างดูแบบเออวิ่งในสวนของเราเป็นเจ้าของสวน
ต้อง ต้องขอบคุณนักแสดงทุกคนที่เขาส่งให้เราดีด้วย แล้วก็พี่บอสที่เขาช่วยหนูแบบทุกๆ ทุก ๆ อันที่เหมือนให้เราลองดีไซน์ลองเล่นแบบตามสไตล์ที่เราอยากเป็นก่อนหนูก็ทำความเข้าใจกับตัวละครหมูว่าว่าเป็นแบบไหนเราก็สร้างเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยสถานที่ที่เราไปถ่ายอ่ะมันบรรยากาศมันได้มากๆ ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะสร้างอีก character หนึ่งได้ที่เป็นหมูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เตรียมเรียกอิงฟ้านางเอกร้อยล้านแล้วไหม
หนูว่าได้แล้ว
ๆได้เนาะเพราะอีกเพราะอีกนิดเดียวเองเนาะ
แล้วอิง
อีกนิดเดียวค่ะสู้
เออ
และอิงฟ้ารู้สึกไงบ้างนอกจากเขาจะชื่นชมในเรื่องของการแสดงของเราแล้วว่าหลายๆหลายๆสำนักหลายๆที่เป็นคนวิจารณ์เนาะเขาจัดให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปชิงนักแสดงหญิงได้เลยสำหรับปี
สู้
เออ
นี้
ต้องต้องขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ มันก็ทำให้หนูหายเหนื่อย เพราะว่าเรื่องนี้หนูก็ทุกเราเวิร์กช็อปกันเป็นเดือนเดือนกว่า กว่าทุกอย่างจะลงตัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ พอเอ่อเราถ่ายเรื่องนี้เสร็จหนูก็ไปถ่ายบางกอกต่อ มันเหมือนเป็นช่วงที่
สวิตเหรอ
สวิตช์เหมือนกัน ช่วงนั้นก็อารมณ์สวิงเหมือนกันค่ะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนความเป็นหมูอ่ะ
เออ
มันไม่ยอมให้กุหลาบมา
แล้วหมงกับกับหลับตีกันในตัวเราเหรอ
ใช่ใช่เพราะ character ค่อนข้างต่างกันเหมือนเหมือนการแสดงออกจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยอย่างเงี้ยก็เหมือนมีช่วงแรก
อ่า
ๆ ที่เราไม่ยอมเป็นนะมันเหมือนมันมันยังไม่ไปถึงตรงนั้นก็
ตอนนั้นใครชนะ
คือมันยังติดอยู่
ใช่ ก็เหมือนผู้กับพี่สันนะคะที่ที่ที่เป็นผู้กำกับเอ่อบางกอกคณิกาอะไรเงี้ยเขาก็บอกเราว่าช่วงแรกเหมือนยังไม่มา
ไอ้สัตว์
มันยังไม่เจอตัวกุหลาบสักเท่าไหร่อะไร character มันยังไม่ชัด ก็จนหนูก็เลยต้องไปถ่ายเรื่องนั้นให้เสร็จเรียบร้อย
อ่า
แล้วก็ค่อย
มาเริ่ม
สลัด
มา
บางกอก
ทีเดียว สลัดทีเดียวแล้วก็กลับมาเป็นแม่กุหลาบ
แสดงว่าช่วงนั้นก็คือสามคนกุหลาบหมูแล้วก็อิงฟ้าคุยกันเอง
อิงฟ้า
ตีกันเองค่ะ
เออเออ
ตีกันเองในตัวอะไรเงี้ยจนบางทีก็แอบติด character หมูเหมือนกันเพราะว่าหนูไปถ่ายสองเดือน
มายังไงหมูหมูจะมายังไงตาของขวาง
ที่ที่เรารู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่
มันนิ่งอ่ะ
เออเออเออ
มันมีความซับซ้อนแล้วก็อย่างหมูก็คือคิดอะไรมันก็พูดออกมาไม่ได้ทั้งหมด
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่คนจะเข้าใจในตัวหมูได้คือแววตา
เออเออ
ที่เขาจะแสดงออกมา
เพราะมันผ่านอะไรมาแบบมากมายเนาะ
ใช่ เพราะว่าอย่างตอนที่หนูเวิร์กช็อปก็คือเขาไม่ได้ให้เราแบบว่าเป็นหมูเลยในวัยสามสิบอะไรเงี้ย เหมือนหนูต้องไปดู background ชีวิตหมูตั้งแต่เด็กว่า ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลยเกิดที่ไหน นิสัยยังไงผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างหนักอยู่
แต่เรารู้สึกไงหลายคนมองว่าเราไม่แต่งหน้าทำไมสวยทั้งเรื่อง
อุ้ย
<laughs>
จริงๆอิงฟ้ากังวลมันด้วยความมันจอใหญ่หลายคนรู้สึกว่า
ขอบคุณค่ะ
มัน เอชดี อ่ะมัน
เออ กังวลตรงนู้นตรงนี้เรามีความกังวลตรงนี้ไหมหรือ
สเกลใหญ่
ไม่ไม่ไม่เลยค่ะ
ว่า
ก็เต็มที่บอกเขาว่ามันเป็นเรื่องแรกของหนูด้วยหนูไม่อยากให้คนจำว่าเราคืออิงฟ้าด้วยซ้ำอยากให้เขาดูว่าเนี่ยมันคือหมูจริง ๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เต็มที่เลยไม่ได้ไม่ได้กังวลเรื่องมุมกล้องเรื่องอะไรเงี้ยก็ปล่อยตามตามที่เขาอยากได้
พอพอได้มันพอได้มานั่งดูแล้วมันมีคิดแบบอยากจะแก้ไขตรงไหนหรือชอบตรงนี้ที่สุดหน้านี้
จริงๆชอบแล้วนะชอบนะแล้วก็มีบางซีนที่เขาไม่ได้ไม่ได้ตัดใส่เข้าไปในภาพยนตร์ก็แอบเสียดายนิดนึงแต่ว่าเข้าใจด้วยพล็อตหลักมันจะต้องตีความให้ไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยบางซีนก็เลยต้องถูกตัดออกไป
อืม
ก็มี
เหมือนเหมือนก่อนหน้านั้นในบางกอกคณิกาเราบอกว่าเราไม่มั่นใจในเรื่องจมูกจมูก
อ๋อ
อันนี้หรือจะเป็นอันนี้ตาหอยเรา
ตาหอยแคง
แคง
ตาหอยแครง
เลย
ตาหอยแคงเหรอ
เลยถามว่าแบบเออเราอยากแบบแก้ไขไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
จมูกหนูเหรอ
เออ
อ๋อคืออย่างนี้คือไฟในบางกอกคณิกาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องต้องจัดแสงค่อนข้างเยอะ
เออ
เออ
แล้วแบบพอเราทำจมูกมามันก็จะเห็นเงาซิ
มันเห็น
ไฮไลท์มาไฮไลท์ก่อน
แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เอ่ออย่างเอ่อวิมานหนามอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่ตาเราค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องเนี้ยร้องไห้ทั้งเรื่อง
เออ เออ
แล้วมันไม่ใช่ร้องไห้แบบธรรมดา มันต้องเหมือนการร้องไห้ที่ผ่านการร้องไห้มาแล้วสามสี่วันอย่างเงี้ย
มันต้อง
ซึ่งมันจะต้องมีความบวมความอะไรก็ปล่อยให้อยากให้คนเชื่อเชื่อให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ส่วนเรื่องการแก้ไขบนใบหน้าหนูก็ ยังคงรักตัวเองในเวอร์ชันนี้อยู่ แต่คงเป็นเรื่องของอนาคตถ้าจะได้ปรับปรุงหรือได้แก้ไขน่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยมากกว่า อย่างจมูกนี่คือแก้แน่นอนเพราะว่าเราก็ห่วงในเรื่องของแบบสุขภาพเราอีก สองสาม ปีข้างหน้ารอนวัตกรรมใหม่ๆมาอะไรเงี้ยค่ะ
เอาแล้วโหงวเฮ้งบนหน้าเรามันจะเปลี่ยนไปไหม
อีกสามปีถ้าเปลี่ยนก็ไม่เป็นไร
เออ <laughs> เอาจริงปะ
อีกมาอีกหนึ่งเรื่อง
คิดว่าต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อน
อ่ะแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าก็คงไม่ได้เปลี่ยนไปจนแบบโอ้โหอะไร
อย่างเรื่อง
เปลี่ยนไปเลยเออ
เงี้ยค่ะ ก็คงเอาเขาเอ่อเขาคงเดิมให้ได้มากที่สุด แต่ว่าเอาเรื่องของความปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างเรื่องนี้เรามีไปบนบ้างไหม
ไม่ได้บนเลยค่ะไม่ได้บนเลย
ไม่บนเลยเหรอ
เพราะว่าเชื่อมั่นในฝีมือนักแสดงทุกคน เชื่อมั่นในตัวเจฟ ในแม่สีดา น้องเก่งพี่เต้ย แล้วก็พี่บอสว่าเราต้องไปกันให้คนเห็นศักยภาพของพวกเราให้ได้มากที่สุดเชื่อแบบนั้นเลยค่ะ
ซึ่งทีมนักแสดงนี้มันแกร่งมากมันแบบโอ้โหแต่ละคน
สุดๆ แม่สีดานี่ก็เหมือนเป็นระดับปรมาจารย์เลยเวลาเล่นเลย
อืม เหมือนเร็ว
เพราะหลายคนหลายคนก็เลยบอกว่าอยากเป็นน้องโหมดเพราะว่าอยากได้กระจิงนะ
ๆ <laughs> มีคน
เป็นไงบ้างไวรัลสูสีมาก
มีคนมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นแบบน้องสะใภ้เยอะมะ
เออ คือเขาบอกว่าถ้าถ้าหมออยากได้มากกว่าทุไอ้ทุเรียนเดี๋ยวหาให้
เออ
มีมีค่ะ ก็มีแบบว่าขอจริงนะให้หนูได้ไหม
เออ
เอามาเอามาต่อยกับพี่สาวเหรอ
มีคือคือน้องเก่งเขาก็เป็นคนที่น่าเอ็นดูมากๆ เวลาที่เราเข้าด้วยกันหรือว่าอยู่ในกองทุกคนในเรื่องนี้คือเหมือนอยู่กันเหมือนครอบครัว
เออ
ดีค่ะอบอุ่น
แล้วถ้าเขาจะมาขอจริงนะไปเราจะต้องมียื่นยังไงบ้าง
ไม่น่าจะต้องขอหนูน่าจะต้องขอทองคำมากกว่า
โอ้
อ๋อ
น่าจะไม่ใช่หนูละ
แต่แต่ไว
เออ
อ่ะกับอีกเออกับไวรัลเราที่บอกว่าอยากเป็นเจ้าของ
รัลล่ะไวรัล เป็นมิสแกรนด์
อ๋อหนูแซวเล่นหนูแซวเล่น
แจ้งให้ทราบก่อน
จากใจหรือเปล่า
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 หนูแซวเล่นหนูแซวเล่นก็เหมือนเขาอยากหาแบบไวรัลลงในลงใน
เออเออเออ
TikTok ของเอ่อ Miss Grand Thailand เสร็จเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยพูดเป็นแบบขอ Miss Grand ได้ไหม
ตอนมันพูดมันต้องใช้พลังมันหรือว่ามันจะต้องแบบมี inner ยังไง
เออ inner ไหนบอกมาสิ
ไม่ได้คิดอะไรเลยก็คือพูดไปด้วยความแบบเล่นๆเลยแต่ไม่คิดว่าทุกคนจะให้ความสนใจ
ถ้าถ้าวันนี้ขอสักหนึ่งไวรัลอยากจะพูดว่าอะไร
หนูเหรอ
เออ
ไวรัลเกี่ยวกับอะไรอะแม่
เอา
อ่ะนอกนอกเหนือจากการเป็นเจ้าของ
มิสแกนเนี่ยแหละมิสแกนอ่ะ
ทำอะไรดี
อะไรอย่างเงี้ย
มิสแกรนด์ไทยแลนด์อะ
เออ ถ้าไม่ถ้าไม่เอามิสแกรนด์หนูอยากได้อะไรดีอะไร
เอออยากได้อะไร
หนูเหรอเกิดมาฉันไม่เคยได้นอนสามวันติดเลยนะแม่
ลูกขอได้ไหม
อันนี้ความในใจนะ
ลูกขอได้ไหมเหรอ
อันนี้อันนี้คือตั้งใจเลยใช่ไหม
ตอนเอ่อเป็นช่วงที่เอ่อสามปีแล้วค่ะที่รู้สึกว่าเรายังไม่ได้มีวันหยุดสามวันติดกันเลย
เออ
เพราะหลังจากนี้มันจะเออมันจะเริ่มผ่อนคลายไหมเพราะว่าด้วยความที่หนังก็เสร็จแล้ว
โอ้ยังเลยค่ะยังมันก็มีเรื่องใหม่มาแล้วก็มาละแล้วก็มีปีหน้าต่อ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 กันไปอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
เพราะอย่างเพราะอย่างซีรีส์ของเราเห็นพี่ณวัฒน์บอกว่าก็ขายแล้วมี
ใช่
ใช่
คน
ขายเจ้าใหญ่ไปแล้ว
เนี่ยค่ะก็กำลังถ่ายกันอยู่ค่ะเร่งถ่ายให้เสร็จภายในเอ่อสิ้นสิ้นเดือนนี้เพื่อที่จะได้มีทีมตัดต่อเดือนตุลาเพราะว่าพฤศจิกาก็จะเริ่มฉายแล้วค่ะก็เลยต้องเร่งถ่ายกันเพราะว่านั้นก็มีสิบ อี พี ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
อุ๊ยแต่ว่าครับเขาบอกว่าขายไปได้แบบหลายสิบล้านเลยนะเธอ
โอ้อันนั้นก็เรื่องรายละเอียดนี่น่าจะต้องเป็นบอสเลยค่ะเพราะว่าส่วนตัวพวกหนูก็เน้นไปทางถ่ายกันอย่างเดียวเลยตอนนี้เพราะว่าคิวก็คือแบบเลิกกันตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยหนักหนักเหมือนกัน
แต่มันก็สัญญาณดีนะเพราะว่าแบบตั้งแต่ยังไม่เสร็จถ่ายยังไม่เสร็จก็มีคนซื้อแพลตฟอร์มไป on air แล้ว
อาจจะด้วยด้วยเนื้อเรื่องด้วยค่ะที่เป็นนิยายที่ค่อนข้างที่จะ famous ในกลุ่มของคนอ่านนิยายด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่
เรา
อ่ะอิงฟ้าขอนอนสักสามวัน
อ่ะขออันนี้ขอจริงจังเลย
เออ ขอจริงจังเออขอ
มองไปที่กล้องแล้วก็ขอ
inner มาละขอ inner มาละ
พร้อมอ่ะสามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
เกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาได้นอนสามวันเลยแม่แม่ช่วย <laughs> เดี๋ยวแม่ไปตีความเป็นบอสอีก
เอาเอาเดี๋ยวงานเข้าอีก
ไม่ใช่
เอาพูดเอากลางๆเอากลางๆกลางกลาง
อย่าเราคิดคิดเองหัวเราะเองเนี่ย
กลาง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 ๆเอาใหม่เอาใหม่สามสอง action
เกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาได้นอนติดกันสามวันเลยแม่ช่วยยกวันหยุดให้ฉันสักสามวันได้ไหมจ๊ะ
ก็ยังจะแม่อีกโอเคไหม
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอิงฟ้า
ขอบคุณค่ะวันที่สามก็ต้องต้องไปอยู่แล้ว
ไปไป
ที่เปิดนี่ไง
พี่เต้ยเชิญมาเรียบร้อยแล้ว
ทั้งวัน
แต่อย่างอายิงฟ้าก็พี่ลูก
ยิ่งฟ้าไปรายการในนี้ตลกอะที่กันขำ
อ๋อบ๊อบทอล์ก
ขำกันได้ไง
โอ้โหดู behind the scene ค่ะ
เชื่อ
ครับผม
ทำเวลาได้ดีขอบคุณนะครับเจอกันงานแม่ฟิล์มเจอกัน
ระวังค่ะเดี๋ยวเวลาระวังค่ะ